อากาศสุดยอดนะครับ บรรยากาศดีไม้ก็สวยงามนะครับ และที่สำคัญเนี่ยประชาชน มาเที่ยวเยอะ มาดูไม้เยอะนะครับ
ค่ะก็ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วค่ะต้องบอกว่าตั้งแต่ประมาณสัก9โมงค่ะที่เราเริ่ม นำต้นไม้เข้ามาประชาชนจะเห็นว่าแบบสนใจเยอะมากๆโดยเฉพาะวัยรุ่นสมัยใหม่ วันนี้จะเห็นว่าแบบวัยรุ่นให้ความสนใจบอนไซมากๆแต่ก่อนเราจะคิดว่าบอนไซเนี่ยอาจจะเป็นแบบต้นไม้ของแบบ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะนิยมเล่นกันเพราะว่ามูลค่าค่อนข้างสูงใช่ไหมคะแต่ว่าเท่าที่สังเกต
ครับผม
อะไรพี่
ตอนนี้รู้สึกวัยรุ่นก็สนใจบอนไซเหมือนกันดังนั้นก็เลยอยากจะให้ลองพูดถึงเรื่องของบอนไซดีกว่าค่ะว่าจริงๆแล้วเสน่ห์ของเขาเนี่ยค่ะคืออะไรคะ
ครับความเป็นธรรมชาตินะครับบอนไซเนี่ย หลักใหญ่ๆคือการจำลองรูปแบบของธรรมชาติ ย่อส่วนให้เล็กลงนะครับ แสดงเขาเนี่ย มันมีองค์ประกอบหลายอย่าง นะครับ กว่าท่านที่เห็นที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ ไม่ใช่สร้างเวลาปีสองปีนะบางต้นอายุ 20 ปีขึ้นกว่าจะสร้างเสร็จนะครับ
ค่ะ เพราะว่าที่เข้าประกวดก็มีหลายต้นเลยค่ะอายุ40ปี50ปีก็มีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋ออย่างแรกก็คือเรื่องของ นอกจากจะมีความสวยงามแล้วก็คือจริงๆกว่าจะได้บอนไซแต่ละต้นนี่คือไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ครับผมเราต้องเรียนรู้นะครับบอนไซเป็นการเรียนรู้แล้วบอนไซไม่จำกัดอาชีพ
ค่ะ ค่ะ
ไม่จำกัดฐานะนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ใจรัก เพราะว่าคำว่าต้นทุนของต้นไม้นี่นะครับที่ท่านเห็นขนาดนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบนี้มันเป็นเขาเรียกว่าตอไม้นะครับต้นตอไม้อย่างเช่นโมกหรือที่ท่านเห็นเนี่ย วัตถุดิบบางครั้งเนี่ยเราซื้อจากสวนมานะฮะถ้าเราซื้อจากสวนมาเป็นการตัดคดแล้วก็แต่งเติมโครงสร้างเข้าไปนะครับให้มีรูปร่าง นะแต่ขั้นตอนนั้นเนี่ยท่านต้องเข้าในวงการก่อนไปหาผู้รู้ศึกษานะครับ นะฮะ
ค่ะเผื่อน้องๆวัยรุ่นจะเห็นว่าตอนนี้ค่อนข้างให้ความสนใจเรื่องต้นไม้เขาจะแบบมีภาษาวัยรุ่นค่ะเขาเรียกว่าสายเขียวหลายคนบอกอยากเข้าสู่วงการบอนไซแต่ดูแล้วบอกอุ้ยแค่ที่มาประกวดนี่แต่ละต้นก็ราคาหลักแสนรวมๆกันนี่ก็10ล้านบาทเลยค่ะที่มาในงานอยากจะเป็นเจ้าของแต่ว่าจริงๆแล้วบอนไซเราสามารถเริ่มต้นได้จากแบบต้นเล็กๆก่อนใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับราคาหลักร้อยก็สร้างได้นะฮะ
อ๋อหลักร้อยก็มีเหรอคะ
ก็มีครับคือเราซื้อต่อมานะฮะอย่างต้นโมกเนี่ยที่ต้นเล็กๆเนี่ยบางทีมันเป็นไม้เขาเรียกไม้มาจากสวนเอา
ค่ะ ค่ะ
แต่การสร้างบอนไซเนี่ยก็เริ่มต้องมีการจุดเริ่มต้น คือการตั้งโครงสร้างหมายถึงว่าไม้เนี่ยถ้าเราเลือกสรรรากที่ค่อนข้างสมบูรณ์ นะครับบอนไซเนี่ยเราต้องดูสรรรากเป็นหลัก
อ๋อเลยพี่เอาเลย
แล้วต้นปกติไม้มันจะสูงๆนะท่านเห็นว่าส่วนใหญ่ถูกตัดหัวเฉียงการตัดเฉียงมันการย่อส่วนของต้นไม้ให้เล็กลงนะครับนั่นคือขั้นตอนแรก
ค่ะ ค่ะก็สำหรับมือใหม่ถ้าแบบอยากจะเข้าวงการแล้วก็เริ่มต้นจากแบบต้นหลักร้อยก่อนก็ได้
ครับ
แล้วถ้าแบบสนใจเริ่มอยากจะทำบอนไซล่ะคะอันนี้พอจะบอกวิธีการได้ไหมคะคือยากไหมคะในการที่เราแบบจะทำบอนไซขึ้นมาสักหนึ่งต้น
ถ้าเราไม่ศึกษาจริงจังมันก็เป็นเรื่องยากนะครับแต่ถ้าเราใฝ่รู้เนี่ยตอนนี้
ค่ะ
โซเชียลนะครับท่านสามารถเปิดว่าวิธีการสร้างบอนไซก็จะเด้งขึ้นมานะฮะเราดูจากตรงนั้นก่อนถ้าเรายังหา กลุ่มที่ไม่เจอเพราะปกติเนี่ยบอนไซเนี่ยเขาจะมีชมรมต่างๆในแต่ละที่นะครับ ถ้าเรายังหาตรงนั้นไม่เจอนะท่านคลิกเข้าไปนะครับหรือคลิกเข้าไปที่ เพจของสมาคมก็ได้นะครับแล้วก็สอบถามนะว่าท่านอยู่จังหวัดไหน ทางเราทางเพจเนี่ยก็จะตอบให้ว่าถ้าท่านอยู่นนทบุรีควรจะไปหาใครอะไรประมาณนั้นนะครับ
แล้วในกรณีที่แบบอยากจะเข้าสู่วงการอยากจะเรียนรู้จริงจังแบบนี้ถ้าติดต่อไปที่สมาคมแล้วนะคะคือมีค่าใช้จ่ายการเรียนอะไรยังไงบ้างคะ
ปกติไม่มีนะครับ
เอ้าฟรีเหรอคะ
ฟรีฮะฟรีครับ
เอ้า แบบนี้ก็ดีสิคะถ้าแบบน้องๆวัยรุ่นที่อยากจะเข้าสู่วงการนี้มือใหม่
ครับผม
ก็คือสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้เลยเราไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายอะไรเลยทั้งหมดคือถือว่าเป็นวิทยาทานใช่ไหมคะเป็นการถ่ายทอดความรู้
ไม่มีครับ ครับผมครับ ครับผม
แล้วโดยปกติสมมุติว่าเราได้ความรู้ไปแล้วค่ะแล้วอยากจะแบบทดลองหรือฝึกหัดอย่างเงี้ยเราแบบมีเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปหรือสถานที่ไหมคะ
มีครับมีฮะเอาอย่างผมเนี่ยผมตั้งกลุ่มไลน์บางกอกบอนไซขึ้นมานะครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วเราก็มีการถ่ายทอดสดทุกวันบ่าย 3เนี่ยนะฮะ
อ๋อ
ไม้ที่เป็นโครงสร้างแล้วไม่เคยสร้างบอนไซเนี่ย ทางผมก็จะแนะนำว่าท่านควรจะตัดตรงไหนแล้วเราจะเขียนรูปร่างให้ไปนะครับเป็นการฝึกหัดนะ
อ๋อเหมือนมีการแบบเรียนรู้แล้วก็มีแบบฝึกหัดให้ไปทดลองทำ
ครับผมทำที่บ้านได้เลยไม่ต้องยกไม้มานะครับ
อ๋อ เพราะว่าสมัยนี้คือเราสามารถเรียนทุกอย่างผ่านออนไลน์ได้ใช่ไหมคะแล้วก็มีไลฟ์สดด้วยสมมติว่าทดลองทำแล้วเอ๊ะอาจจะประสบปัญหาต่างๆก็สามารถที่จะสอบถามได้ตลอดเลย
ใช่ครับผม ได้ครับได้ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็อาจารย์ปองเนี่ยท่านก็สอนเป็นเรื่องเป็นราวนะครับอันนี้คือก็เปิดคอร์สเรียนแต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้โควิดเนี่ยยังเปิดอยู่หรือเปล่านะครับ
ค่ะ อืมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะวันนี้เรามาแบบประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบว่าจริงๆการที่แบบอยากจะเริ่มต้นหรือเข้าสู่วงการบอนไซเนี่ยไม่ได้ยากเลย
ครับผม
ใช่ไหมคะแล้วอีกอย่างอยากจะรู้เรื่องของกระแสความนิยมค่ะของเมืองไทยกับต่างประเทศค่ะตรงนี้นี่ความนิยมแตกต่างอะไรกันยังไงบ้างไหมคะ
ความนิยมไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับสำหรับคนที่เข้าสู่วงการบอนไซจริงๆแล้วนะครับ เนื่องจากบอนไซเนี่ยเราต้องถือว่าเป็นไม้ยืนต้นอายุยืนจะแตกต่างกับไม้ลักษณะอื่นนะครับ เพราะว่าบอนไซเนี่ย มันมีเสน่ห์ตรงที่เราสามารถสร้างจาก ต้นไม้ที่เป็นท่อนด้วนๆครั้งแรกนะครับถ้ามีการตัดหัวเฉียงเนี่ย จนเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยตรงเนี้ยมันต้องใช้เวลาและใช้ความอดทนนะครับ นะเสน่ห์มาอยู่ตรงนี้นะแล้วก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับมันมีความเปลี่ยนแปลงเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มมีกิ่งก้านต่างๆอะไรเนี่ยนี่คือเสน่ห์ของเขานะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบัน
ครับ
แล้วก็มีแนวโน้มค่ะว่าก็จะได้รับความนิยมแบบไปเรื่อยๆยิ่งเราเห็นวัยรุ่นเดี๋ยวนี้โอ้โหสนใจบอนไซด้วย
ครับเราต้อง
เข้ามาในวงการเยอะเลย
เรียนนะครับว่าไม้ต่างประเทศเนี่ยมูลค่าบางต้นเป็นร้อยล้านนะครับอันนี้มีการซื้อขายจริงนะฮะ
โอ้โห
อันนี้เป็นการซื้อขายจริงนะครับไม่ใช่เรื่องที่มาคุยกันเล่นๆนะครับมันมีประวัติการซื้อขายมานะ ดังนั้นเนี่ยบอนไซมันอยู่ที่อายุ
ค่ะ
คนบำรุงรักษานะครับความเก่าแก่ต่างๆเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบครบนะครับ นั้นเนี่ยเป็นไม้ที่มีมูลค่ามหาศาลครับ
ค่ะจริงๆถือว่าเหมือนแบบเป็นสมบัติสำหรับให้ลูกให้หลานได้เลยนะคะสมมติว่าเราเลี้ยงไว้ใช่ไหมคะ30-40 ปีราคามูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆยิ่งถ้าเป็นต้นที่หายาก
ครับ
ค่ะก็
ต้นที่มีอายุและอายุยืนยาวหลายชั่วคนเนี่ยมูลค่าจะสูงโดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยมูลค่าไม้ค่อนข้างที่จะแพงมากๆนะครับ
ค่ะ อืมนี่แหละค่ะก็ถึงได้บอกบอนไซนี่เป็นไม้ที่แบบ เลอค่ามีคุณค่าและที่สำคัญคือมูลค่ายิ่งนานมูลค่ายิ่งสูงถ้ายิ่งหายากมูลค่าก็ยิ่งเพิ่มไปอีกวันนี้จริงๆแอบตกใจค่ะเห็นที่มาประกวดหลายต้นคือราคาแบบหลักแสนกันขึ้นไปทั้งนั้นเลย
ครับผม
แต่ว่าจริงๆแล้วหลักแบบหลักล้านหลักสิบล้านก็ยังมีใช่ไหมคะ
มีครับเมื่อเร็วๆนี้ญี่ปุ่นทางเวียดนามไปซื้อไม้เป็นต้นไทรจีนต้นหนึ่งนะครับที่ทางไต้หวัน เท่าที่ทราบราคามาที่ซื้อขายอยู่ประมาณ 13-14 ล้านบาทนะครับแล้วคนเวียดนามก็ซื้อมาไว้ที่ประเทศเขาผมเคยเห็นนะต้นนี้ไปเที่ยวที่สวนมาแล้วครับ
โอ้โห ค่ะถือว่าเป็นต้นไม้ที่แบบมีมูลค่าสูงมากแล้วยิ่งนับวันก็ราคาจะแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย
ครับผมก็อยู่ที่ความงามนะฮะอายุ
ค่ะ อยู่ที่ความงาม
นะฮะอายุความงามของต้นไม้กำลังรักษานะครับไม้สมบูรณ์นะฮะถ้าครบประกอบเนี่ยไม้ก็จะมีมูลค่าที่สูงพอสมควร
ค่ะ อืมแบบนี้นี่เองค่ะแล้วแบบนี้อยากทราบเทคนิคในการดูแลค่ะถ้าเป็นไม้ที่แบบหูมูลค่าสูงขนาดนี้สวยงามขนาดนี้ดูแลยากแน่ๆเลยค่ะวิธีการดูแลแตกต่างจากไม้ทั่วไปไหมคะ
ปกติไม้บอนไซมันจะมีความพิเศษที่ว่า การดูแลรักษาเนี่ยเรื่องการบำรุงรักษาต้นนะไม้เป็นโรคไม้ต้องเปลี่ยนดินระยะเวลาต่างๆอันนี้ต้องใช้ความชำนาญต้องใช้เวลาการศึกษานะครับ เพราะบอนไซเนี่ยอย่างเช่นไม้จะประกวดเนี่ยนะถ้าให้ปุ๋ยมากเนี่ยใบมันก็ใหญ่ๆมันจะไม่สวยแล้ว นะเมื่อวิธีการต่างๆท่านต้องเข้ามาศึกษาและเรียนรู้เรื่อยๆนะครับเพราะตรงนี้เป็นเรื่องที่มันค่อนข้างเยอะนะเราคงเล่าไม่หมดนะเอาว่า บำรุงรักษาถ้าเราเข้าใจแล้วไม่ยากนะเหมือนการเลี้ยงของทั่วไปอะครับ
ค่ะก็คือเรื่องของการดูแลไม่ยากจนเกินไปถ้าเราเข้าใจความต้องการของเขาเข้าใจว่าเขาชอบน้ำแบบไหนดินแบบไหนวัสดุปลูกอย่างไร
ใช่ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือสามารถที่จะมาร่วมเรียนรู้กับทางสมาคมบอนไซไทยได้เช่นเดียวกันตรงนี้เราก็มีการ
ได้ครับได้ครับ
ให้ความรู้ประชาชนทุกท่านเป็นวิทยาทานอีกด้วยไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าน่าจะได้รับเกร็ดสาระความรู้นะคะพอสมควรค่ะจากท่านนายกสมาคมบอนไซไทยนะคะคุณพิศิษฐ์อริยะอมรกุลค่ะขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวท่านจะยังไม่ไปไหนนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านอยู่ต่อเพื่อเป็นเกียรติในการมอบรางวัลค่ะ และเมื่อสักครู่นะคะสำหรับท่านที่ได้รับรางวัลค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวให้มา standby ที่ด้านข้างเวทีได้เลยนะคะซึ่งเราก็จะมีการมอบรางวัลเริ่มต้นจากรางวัล Popular Vote ค่ะเมื่อสักครู่ที่เราได้ตัดสินไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะซึ่งแน่นอนว่าทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ค่ะล้วนแล้วแต่ร่วมเป็นคณะกรรมการกับเรานะคะกับการโหวตรางวัลขวัญใจสายเขียวค่ะ ซึ่งรางวัล Popular Vote ขวัญใจสายเขียวนะคะ2รางวัลค่ะจะได้รับเงินสดมูลค่า 1,000 บาทและโล่รางวัลค่ะ ขอเชิญ หมายเลข59ค่ะคุณธนานะคะ และหมายเลข12ค่ะคุณจรัญค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะขอเสียงตบมืออีกครั้งค่ะ ค่ะสำหรับรางวัลแรกนะคะรางวัล ขวัญใจสายเขียวค่ะรับโล่รางวัลพร้อมกับเงินสดมูลค่า 1,000 บาทค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณธนาค่ะหมายเลข59ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะรับโล่รางวัลพร้อมกับเงินสดมูลค่า 1,000 บาทและขอให้ทางพี่ๆสื่อมวลชนของเราได้บันทึกภาพความทรงจำนี้สักครู่ค่ะ ยินดีด้วยนะคะและลำดับต่อไปค่ะขอเชิญหมายเลข 12 นะคะคุณจรัญค่ะเชิญค่ะ ได้รับรางวัลขวัญใจสายเขียวนะคะ ต้องบอกว่าเป็นบอนไซที่ถูกใจผู้เข้าชมงานค่ะเขาบอกว่าโอ้โหโหวตให้อย่างท่วมท้นเลยค่ะกับหมายเลข 12 และ 59 ค่ะ รับโล่รางวัลพร้อมกับเงินสดมูลค่า 1,000 บาทค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และลำดับต่อไปค่ะรางวัลชมเชย 3 รางวัลนะคะเงินสดมูลค่า 1,000 บาทพร้อมกับโล่รางวัลค่ะ ขอเชิญหมายเลข 1ค่ะคุณวุฒิชาติเอ่ยวิจิตรค่ะ กับบอนไซเฟรมหน้านะคะแสดงความยินดีด้วยค่ะ ค่ะขอให้ทางช่างภาพได้บันทึกภาพสักครู่ค่ะ ค่ะเรียบร้อยนะคะลำดับต่อไปค่ะขอ เชิญหมายเลข 11 ค่ะคุณจินนี่สุพรรณนะคะกับบอนไซตะโกค่ะ รับโล่รางวัลนะคะพร้อมกับ เงินรางวัลค่ะมูลค่า 1,000 บาทนะคะ แสดงความยินดีด้วยค่ะและต่อไปค่ะขอเรียนเชิญหมายเลข 42 นะคะรางวัลชมเชยลำดับที่ 3 ค่ะคุณเฉลียวสาย 5 กับบอนไซมะสังค่ะ ขอเสียงตบมือด้วยนะคะ ค่ะขออนุญาตบันทึกภาพสักครู่นะคะ ยินดีด้วยค่ะ และลำดับต่อไปค่ะรางวัลที่ 3 ค่ะเงินสดมูลค่า 2,000 บาทพร้อมโล่รางวัลค่ะ ขอเชิญหมายเลข 38 นะคะคุณเฉลียวสาย 5 กับตะโกหนูป่าค่ะ ขอเชิญบนเวทีอีกครั้งนะคะ โอ้โหท่านนี้ควบ2รางวัลเลยนะคะ <laughs> ขึ้นอีกรอบค่ะลูก โอ้ มาเลยครับเชิญครับ ฝึกออกงานไว้นะครับลูกเดี๋ยวต่อไปจะได้มารับรางวัลบ่อยๆ <laughs> หนักนิดนึงนะครับ ขอรอยยิ้มเยอะๆค่ะให้พี่ๆถ่ายรูปสักครู่นะคะ เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปรางวัลที่2ค่ะ ขอเชิญหมายเลข36นะคะเฮียโอบอนไซกับบอนไซน้ำพรมค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ รับเงินสดมูลค่า 3,000 บาทพร้อมกับโล่รางวัลค่ะ ยินดีด้วยค่ะ และรางวัลที่1ค่ะ ขอเชิญหมายเลข4ค่ะ คุณวุฒิชาติเอ่ยวิจิตรนะคะ กับเทียนทะเลค่ะ ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ รับรางวัลนะคะ เงินสดมูลค่า 5,000 บาทพร้อมกับโล่รางวัลค่ะ
ครับเฮียวุฒิเชษฐ์ก็เข้ารางวัลที่1ไปนะครับ โอเคครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะ และขอเรียนเชิญท่านอยู่ต่อบนเวทีสักครู่ค่ะ ในลำดับต่อไปขออนุญาตถ่ายภาพรวมนะคะ กับผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ทุกๆท่านค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปบนเวทีนะคะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆท่านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลขวัญใจสายเขียวค่ะ รางวัลชมเชยนะคะ อันดับที่ 1 2 3 ของเราไปจนถึงรางวัลที่ 3 ที่ 2 ที่ 1 ค่ะ และขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ ท่านคณะกรรมการของเราด้วยนะคะ เชิญค่ะ ท่านคณะกรรมการของเรา ค่ะ เดี๋ยวขอเป็น2ช็อตนะคะ ช็อตแรกขอเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ ทุกๆท่านค่ะ
นี่ครับก็จะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ ในงานครั้งนี้นะครับ
ตัวเล็กลืมใช่ไหมครับลูก <laughs> น้องบอกได้ทุนการศึกษาครับวันนี้ <laughs> เชิญครับ ตัวเล็กนี่ควบ2รางวัลเลยนะลูก ค่ะและนี่คือโฉมหน้าของผู้ที่ได้รับรางวัลค่ะในการประกวดบอนไซสวยงาม 2021 ค่ะ และขอเชิญทุกท่านอยู่บนเวทีต่อสักครู่นะคะลำดับต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติของเรานะคะร่วมถ่ายรูปบนเวทีค่ะขอเชิญดร.พงศักดิ์พลเสนาค่ะคุณทัศนัยสินพานิชค่ะอาจารย์ประดิษฐ์พวงมาลี คุณปองอิทธิพล หัตชวลันค่ะ และขอเชิญคุณกิติทัศน์เย็นชื่นค่ะ ค่ะเดี๋ยวขอจัด ตำแหน่งเพื่อความสวยงามสักครู่นะคะ และนี่คือภาพแห่งความประทับใจค่ะสำหรับการจัดงานในวันนี้ซึ่งได้รับความสำเร็จนะคะและลุล่วงเป็นอย่างดีต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะที่ได้นำไม้สวยๆนะคะไม้สะสมของคุณกับบางคนบอกเป็นไม้สุดรักสุดห่วงมากวันนี้ได้นำมาประกวดมาร่วมกิจกรรมกับเราขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆต้นไม้สวยทุกต้นเลยค่ะแต่ว่ากรรมการของเราบอกว่าโอ้โหกว่าจะตัดสินได้นี่ค่อนข้างหนักอกหนักใจพอสมควรแต่ว่าก็จำเป็นที่จะต้องตัดสินและคัดเลือกนะคะ รางวัลของเราออกมา
โอเคครับ
ขอเชิญ ตอนนี้นะขอบพระคุณค่ะขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะและลำดับต่อไปค่ะก็จะเป็นการมอบของที่ระลึกให้กับคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติของเรานะคะ
โอเคครับงานก็จบลงไปแล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม ไปละสมาคมบอนไซไทยขอลาไปนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะและขอขอบพระคุณค่ะคุณพิสิทธิ์อริยะอมรกุลค่ะนายกสมาคม